ทางกระทรวงการต่างประเทศร่วมมือกับทาง เอฟ ซี ซี ที อะค่ะที่เป็นสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศในประเทศไทยนะคะ Foreign Correspondents Club of Thailand แล้วก็ได้จัดกิจกรรมครั้งหนึ่งแล้วเป็น panel discussion เมื่อต้นเมื่อมกราคมที่ผ่านมาค่ะก็นำภาคเอกชนภาครัฐนะคะผู้แทนผู้เชี่ยวชาญมาเป็นผู้บรรยายในหัวข้อหัวข้อหนึ่งนะคะแล้วก็
ค่ะ
แลกเปลี่ยน
ค่ะ
แลกเปลี่ยนกับสื่อต่างชาติแล้วก็มีประชาชนทั่วไปก็เข้าร่วมเข้าร่วมด้วยนะคะเป็นกิจกรรมที่เปิดทาง Facebook Live ค่ะสนุกสนานดีเป็นลักษณะหนึ่งแต่มีอีกลักษณะหนึ่งที่เพิ่งทำเป็นครั้งแรกในปีนี้นะคะก็เรียกว่า
อา
APEC Media Focus Group นะคะจัดมาแล้วสองแล้วก็พรุ่งนี้จริงๆจะเป็นครั้งที่สามค่ะที่
ค่ะ
ครับ
จะนำผู้สื่อข่าวต่างชาตินะคะซึ่งได้แสดงความสนใจมากลงทะเบียนตอนนี้เกือบต้องต้องเอ่อเอ่อเพิ่มรถบัสนะคะที่จะไป อี อี ซี อะค่ะไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะท่านท่านดอกเตอร์คณิตแน่นอนนะคะว่าโครงการที่
อืม ครับ
อี อี ซี กำลังดำเนินอยู่ด้านความยั่งยืนนะคะมันจะรับสอดคล้องกับเป้าหมายของ
ครับ
APEC และก็เป้าหมายของประเทศไทยในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ APEC ในปีนี้นะคะอย่างไรนะคะจะน่าจะน่าจะน่าจะดีมากนะคะน่าสนใจแล้วก็มีเวลาทั้งวันที่จะดูสถานที่แลกเปลี่ยนความเห็นแล้วก็หวังว่าทางสื่อเขาจะมีความ
อืม
เข้าใจนะคะแลก
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนเริ่มบทสนทนากับผู้เชี่ยวชาญที่เขาจะถ่ายทอดต่อไปในในบทความต่างๆค่ะ
ครับ ครับอ๋อ พาไปดูพื้นที่ อี อี ซี นะครับ เขตพัฒนาเศรษฐกิจตรงนี้ เอ๊ะ แล้วมีเลี้ยงข้าวเหนียวมะม่วงกันไหมฮะวันนี้ <laughs>
<laughs> เออ
<laughs> ยังไม่
ครับ
ถึง
เออถ้ามีข้าวเหนียวมะม่วงนี่เดี๋ยว
ค่ะถ้า
อืมเราจะได้
น่าจะเป็นอีก ช้อยส์ ที่น่าสนใจนะคะ
น่าจะได้อธิบายเรื่องของ story ความเป็นมาของเราได้นะฮะ โอ้โห ก็แล้วอินกันเลยนะฮะ
เออ <chuckles>
<laughs> แล้วในส่วนของสื่อต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
โอเค เรามีกิจกรรมให้เขาเนี่ยมีส่วนร่วมกันไปแล้ว อ่ะ แล้วพี่น้องประชาชนล่ะครับ เราเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยมามีส่วนร่วมในการเป็นการเป็นเจ้าภาพ APEC ของไทยได้ยังไงบ้างครับท่านครับ
ได้ได้ค่ะจริงๆตั้งแต่แรกนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็เปิดประกวดโลโก้ของ
ค่ะ
ปีที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะคะก็เป็นเป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างอย่างชัดเจนนะคะแต่ตลอดทั้งปีแน่นอนกิจกรรมต่างๆนานาเราไม่ได้ปิดนะคะสามารถเข้ามาชมเข้าร่วมทางออนไลน์หรือในลักษณะต่างๆได้ก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศและของ
ค่ะ ค่ะ
APEC Thailand และจะสามารถเห็นแผนงานนะคะ แล้วก็ กิจกรรมต่างๆที่เราอยากให้ประชาชนนะคะเยาวชนผู้ประกอบการสตรีมีส่วนร่วมร่วมแน่นอนนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ก็สำหรับกิจกรรม APEC Media Focus Group ก็แล้วแต่หัวข้อค่ะ พอถึงหัวข้อที่เกี่ยวกับผู้ประกอบการสตรีนะคะ